สวัสดีครับ เจอส่องสายไปเล่เนาะ เมนูสมแขวสักหน่อยครับ เปรี้ยวครับเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ด ผักแก้มฮะ ครับตามราวัตถุดิบ ใส่รวมๆกันไปเลยครับ ดาเนี่ยเดี๋ยวเอาหมดแดงมาเรียบร้อยไป กินเมียงตำเมียง ท่าแดดเลย จักเงยจักหยังล่ะบัดที่นี่ เขาทำ นี่ครับ <coughs> เมียงเฮากัน ปีโคตรไงบอกเลย โคตรไง ผู้อีสานก็สิว่าไงมากเนี่ย โคตรใหญ่เลย ต้นก็ใหญ่ โอเคครับ มันย่ำกันอยู่ใต้ต้นมันเนี่ย มันตัดออกครับ เพราะว่าให้เลี้ยงหมากมันเนาะ ตั้งกล้องครับหาเก็บเคลียร์คืนกัน มาครับมาเคลียร์เหลียงก็ได้มาแล้วครับ ใต้ต้นใต้เงามันนี่แหละ เขี่ยหื้น มาเขี่ยหื้น ขึ้นตามรักมันเลยต้องประแดกต้อนครับ สีกพร้อม แห้งคัก กินกันน้ำลายแตกขาโอ้ น้ำลายฟงดงลงยาน สีเหลืองน้ำบ่เหลืองน้ำครับ ขึ้นไปทาแล้ว โอเคครับอ่ะ ครับปอกปี ต่อเลย โคตรใหญ่ ใหญ่มากเลย แต่เนื้อครับ มือแหล่เบิดงาน แกงนี่ปลาข้อใหญ่นี่คัก ปีครับ แต่เนื้อมันหลด แซ่บ ทานบ่อึดอ่ะยำๆกันเลย สดๆครับ ใต้ต้นเลย ใส่ปลาข้อใหญ่เด้ พี่ครับ อารมณ์ร้อนเลย มาเนี่ย เอ็ด ปลาแดกได้หลาย ชูรสตำเข้าไปแบบที่นี่เฮ้ย เข้ากันกะกับหมดสมหมดแดง แม่เป่งแห้งคัก แม่เป่งเด้อรู้สึกดีครับ เข้ากัน ฮะ ลายแตก ตำเลยครับนะ จัดลงไปเลยครับ เต็ม เขือมดแดงมดดำตำเข้าไป สั่น ไงหมองตำกัน มันเหมาะกันได้ครับมัน ง่ายไหม นะครับได้มองแล้วที่นี่ ตำน้ำ ออกคักเลย บ่ จั่วจะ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  เอาไล่แตก เป็นเล็กน้อยให้กินก็ใบบักฮวงครับตำมัน อันนี้ ตำปี ก็ใบฮวงอ่อน ห่อซะละโอ้ไล่แตก อ่ะ เอาแล้วปรุงกัน มาปรุงเลยครับ รับแรก ปลาร้า เยอะๆ ชูรส เบิดเลย ปลานิดหน่อย แค่นี้ครับตำส้ม ขอแต่ว่าขาดผงชูรส ไล่แตกมาเด้อครับ เมียงกินส้ม ห้ามกินเพราะปานนั้นเด้ เนี่ยอย่างมัน ถ้าเขาใส่มดแดงเขาก็ใส่เปลือกนาวใส่บักนาว แล้ว บ่เผ็ดปานใดครับ พอดี อ่ะยกเนาะ พอดีพอดี เมียงเมียงเมียง เรียบร้อย มาเด้อครับเด้อ ตำปี สุดยอดครับมา ลายแตก แซ่บๆเหมือนกันครับ ครับสวัสดีครับ มาครับ ตำเมียงแซ่บๆครับ ผักกับเฮาเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับบักงูเงี้ยว ปองแป้งครับภาษาบ้านๆผมครับ บักงูเงี้ยวหรือว่าปองแป้งบวบงู กินได้กับทุกอย่าง ผักกระเสกพร้อม กับมะเขือ ริมๆหนองเฮานี่ครับ มา กินสมครับแซ่บ ลายแตกมาครับมาโยมไล่หน่อยครับมื้อนี้ เดี๋ยวห้องไว้กัน ดู ผักกระเสก ตัวเป็นๆเลย เพื่อนดีปูน้อยครับ ปูไตเลย เจ้าครับ เข้ากันครับ แจ๋ว เรียบร้อยมื้อนี้บอกเลยครับ เรียบร้อย บ่เหลือ เฝ้าแน่นอนนางน้ำ โอ้ฮอต เฮ้ย บ่ไหวแล้ว ท้องไปดีอยู่นะครับ เราขาวสู้ตาย ถ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากไปกดติดตาม TikTok นะครับ สายเปย์สายฮา ทีมงานน้องๆนะลงไปหลายคลิปแล้วครับ เอาไป ให้กำลังใจกันครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เอาไปเบิ่งเด้อ ไผก็เลย ตั้งใจเฮ็ดครับ แบบใดก็เลย ตั้งใจทุกคลิป ทุกอัน ผู้เป็นมาได้ก็คุ้ม ศึกษาครับ พยายามเฮ็ดให้มันดี รับแบบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องเนาะ น้องๆทุกคนครับ ช่วงนี้ก็โควิดคนหยัง เฮียนอยู่ซ่านตรงข้างไหนครับ ใส่กระป๋องกันจักหน้อย ใส่แมสใส่มัดไป อ่ะ ไปแล้วครับ อยู่ไฮ่อยู่นาบ่มีหยัง โควิดโคหยังบ่มี มีแต่คนเดิมๆครับ มา อ่ะ ไปละ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ